เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณก้อย เกิดขึ้นเมื่อสมัยเป็นนักศึกษาปี 1ของมหาวิทยาลัยรัฐชื่อดัง ในจังหวัดนครปฐม ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเรื่องความสยองขวัญ คุณก้อยเล่าว่า เราเป็นคนกรุงเทพอยู่แถววงสว่าง ดังนั้นการได้ไปเรียนที่จังหวัดนครปฐม ต้องเดินทางไกลมากๆ เราเลยได้อยู่หอในของมหาวิทยาลัย โดยจะแยกเป็นตึกชายตึกหญิง และปิดเป็นเวลา ห้องเราจะอยู่กัน3คนก้อยป่านและเกด มีอยู่คืนหนึ่ง เราอยู่กับป่าน2คน เพราะเกดขอไปนอนกับเพื่อนอีกห้องหนึ่ง ที่อยู่ในหอเดียวกันช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้สอบ เราก็จะอ่านหนังสือกันดึกๆทุกคืน ตอนนั้นก็ตี 2แล้ว ป่านก็ขอตัวเข้านอน โดยที่ก่อนนอน เราก็จะเห็นป่านสวดคาถาชินบัญชรเป็นประจำทุกคืน ส่วนเราก็อ่านหนังสือต่ออีกสักพัก จนสุดท้ายก็เผลอหลับไป จู่ๆเราก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะประตู ตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเกต ที่จะกลับมานอนที่ห้อง พอเราเดินไปที่ประตู ประตูที่นี่จะมีลักษณะเป็นช่องมุงลวด โปร่ง ด้านบนเหนือศีรษะจนถึงเพดาน ด้านล่างเพื่อให้เห็นขาได้ ปิดทึบล็อกกลอนตรงกลาง ใครเคยอยู่ที่นี่สมัยก่อนจะรู้ดี เราก็เหลือบมองที่ช่องด้านล่าง แต่นั่นไม่ใช่ขาของเกต แต่กลับเป็นขาของผู้ชายร่างใหญ่ ที่ข้อเท้ามีโซ่ตรวนล่ามอยู่ เราเลยตกใจถอยหลังกลับมา แต่พอเราเหลือบมองที่ช่องด้านบนตรงเพดาน ก็เห็นเป็นส่วนหัวของผู้ชาย ข้อหักพับติดอยู่กับเพดาน กำลังมองเข้ามาในห้องเรา ซึ่งเราแน่ใจว่าด้วยความสูงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เปรตต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่คน เรารีบวิ่งไปปลุกป่าน แต่ปลุกเรียกยังไงก็ไม่ตื่น เลยขึ้นเตียงคลุมโปงสวดมนต์ทันที และในคืนนั้น เราก็ได้ยินเสียงเดินลากโซ่ตรวนไปมาเรื่อยๆทั้งคืน แทบไม่ได้นอนเลย จนเช้ามา ก็คุยเรื่องนี้กันและก็มีรุ่นพี่เล่าว่า แต่เดิมที่นี่เป็นลานประหาร และก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับวิญญาณนักโทษเยอะแยะมากมาย และอีกเรื่องแปลกที่ได้ยินมา ที่นี่ห้ามสวดคาถาชินบัญชร ว่ากันว่าถ้ามีคนสวดที่นี่ คนสวดจะไม่เห็นอะไร แต่คนอื่นๆแถวนั้นจะโดนกันหมด